สวัสดีครับ ผม นายศิลพันธ์ขันชารี รับผิดชอบสอนวิชาพลศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับ วันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกีฬาตะกร้อครับ จุดประสงค์นะครับของการเรียนรู้กีฬาตะกร้อในทักษะการเล่น ลูกด้วยข้างเท้าด้านใน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าลูกแปนะครับ 1ครับ รู้และเข้าใจการเล่นกีฬาตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในอย่างถูกต้อง 2นะครับ สามารถอธิบายการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในได้อย่างพอเข้าใจนะครับ 3 สามารถฝึกการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในด้วยตนเองได้ นะครับ ข้อแนะนำนะครับในการฝึกกีฬาตะกร้อนะครับ หลักนะครับซึ่งการเล่นตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในหรือลูกเปนะครับ จะเป็นทักษะหลักๆในการฝึกนะครับ 1นะครับ ควรจะหาพื้นที่ที่โล่งๆกว้างๆนะครับในการฝึก 2 ชุดนะครับหรือว่ากางเกงที่ใส่นะครับควรจะมีการยืดหยุ่น ที่เพียงพอนะครับ 3นะครับ เวลาเราเดาะนะครับสายตาครับควรจะมองที่ตะกร้อนะครับตลอดเวลานะครับเพื่อให้เกิดความแม่นยำในการเดาะนะครับ3ครับ ไม่ใช่4นะครับ การเดาะตะกร้อนะครับควรจะเกร็งข้อเท้าด้วยนิดนึงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับร่างกายเราควรจะฟิตด้วยนะครับ ครับผม วันนี้จะมาสาธิตนะครับการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในโดยไม่มีอุปกรณ์ให้ดูนะครับ สเต็ปแรกนะครับก้าว ขาข้างที่ไม่ถนัดมาด้านหน้านะครับ สองนะครับลักษณะจะเป็นเหมือนกับเท้านำแล้วก็เท้าตาม ลำดับที่สองนะครับจะยกขาข้างที่ถนัดขึ้นมาหรือว่าเหวี่ยงขาขึ้นมานะครับพร้อมกับย่อขาฝั่งซ้ายนะครับ ดูนะครับอีกทีนะครับการด้านหน้า เหวี่ยงขาขึ้นมา เริ่มอย่างนี้นะครับ อีกทีนะครับจะทำแบบช้าๆการด้านหน้า ยกมือไว้อย่างนี้แล้วก็เอาขาเหวี่ยงขึ้นมานะครับพร้อมงอเข่านิดนึงนะครับ ปั๊บ จะมา ฝึกให้ดูนะครับ หลังจากสาธิตแล้วเมื่อกี้นะครับว่าเราจะฝึกได้ไหม เหมือนเดิมนะครับก้าวเท้ามาด้านหน้า มือหนึ่งจับลูกตะกร้อไว้ครับ แล้วก็โยนขึ้นนิดนึงสายตามองที่ตะกร้อตลอดเวลานะครับ ดูนะครับ แล้วก็จะเริ่มจากครั้งหนึ่งกันนะครับอีกทีนะครับ ถ้าเราเป็นแล้วนะครับหรือถนัดแล้วเกิดความชำนาญ จะฝึกได้หลายครั้งก็ได้นะครับ ดังต่อไปนี้ครับ ประโยชน์นะครับของการฝึกกีฬาตะกร้อนะครับหนึ่งนะครับเป็นกีฬาที่เล่นได้ง่ายนะครับโดยไม่จำกัด เวลาและก็สถานที่นะครับสองเป็นกีฬาที่มีอุปกรณ์ในการเล่นราคาถูกนะครับทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย สามนะครับเป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางกายทำให้ร่างกายว่องไวปราดเปรียวและก็คล่องแคล่วนะครับสี่ครับ เป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางด้านจิตใจ ให้รู้จักการตัดสินใจรู้จักควบคุมอารมณ์และมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะครับ ห้า เป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมให้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีวงสังคมทางการกีฬาที่กว้างขวาง หกครับ เป็นกีฬา ที่ได้ชื่อว่า ช่วยอนุรักษ์กีฬาประจำชาติไทย สุดท้ายนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปทำใบงานนะครับตามลิงก์ที่ครูได้แปะไว้นะครับ สำหรับวันนี้พอกันแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย